สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวรถนะคะ เข้าใหม่อีกหนึ่งคัน แล้วก็เป็นรถที่ขายดีที่สุดนะคะ ในเพชรยนต์ของเราเลยนะคะ ก็คือ Toyota Altis นะคะ 1.6G คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ Duo ปี 2014 นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2014.15 นะคะ ราคาก็เบามากนะคะ คันนี้นะคะได้รถสภาพใหม่ๆเดิมๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้นะคะว่ารถสภาพสวยแค่ไหนนะคะ คันนี้นะคะไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะได้เป็นสีบางเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ลายเฉพาะของเขาเลยนะคะ เป็นล้ออลลอยจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ ตัวนี้คันนี้ได้เป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ รถสภาพคือสีบางเดิมทั้งคันนะคะ เป็นรถสภาพเดิมๆกันเลยนะคะ ได้เป็นรถเครื่อง 1.6G นะคะ ได้เป็นรถเครื่อง 1.6G ด้วยนะคะ คันนี้ สภาพสวยๆเลย เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันดีกว่านะคะ ว่าด้านในจะสวยแค่ไหนนะคะ เรามาชมในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะตกแต่งด้วยสีครีมนะคะ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีมนะคะ ด้านในตกแต่งด้วยสีครีมตัดด้วยสีดำนะคะ เรียบหรูดูแพงนะคะ คันนี้ได้เป็นรถปี 2014.15 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเสียงเดิมๆ ด้านในสภาพรถเดิมๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ไมล์อยู่ที่ 183,000 กิโลเมตรนะคะ ได้รถสวยๆเดิมๆนะคะ ใช้งานน้อยนะคะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ เรามาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ด้านในกว้างขวางมากๆ นั่งสบายแน่นอนนะคะ เบาะสภาพไม่ขาดไม่เยินนะคะ สภาพไม่ขาดไม่เยิน สภาพเดิมๆสวยๆเหมือนรถใหม่ป้ายแดงกันเลยทีเดียว แต่เราขายแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ของราคาป้ายแดงนะคะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มและก็ได้รถที่ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่านะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของรถคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ภายในกว้างขวางมากนะคะ กว้างขวางมากๆนะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ ใส่ของได้เยอะ ใส่กระเป๋าเดินทางน่าจะได้ถึง4ใบกันเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ซื้อรถที่เพชรยนต์อย่างเช่นเหมือนเดิมค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ ได้อุปกรณ์ครบนะคะ ยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรง เรามีให้ครบนะคะ ยางอะไหล่ดูเลยค่ะสภาพใหม่ๆเดิมๆ สภาพสวยๆ เหมือนรถใหม่ แล้วก็ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นดินมาก่อนแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้ไปสบายใจได้เลยว่าได้รถใหม่รถเดิมจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ เรามาชมในส่วนของเครื่องยนต์หรือว่าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ VVTi นะคะ ประทานโทษ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ ได้รถเดิมๆ ไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันกันเลยนะคะ ลูกค้าดูกันชัดๆเลย แล้วก็ตัวนี้ดูคันหน้าเดิมเลยจ้ะ คันหน้าเดิมเป็นคันหน้าเดิมจากโรงงานนะคะ ได้รถสวยๆเดิมๆจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ รอยสีมาร์กต่างๆนะคะ จากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ รอยสีมาร์กต่างๆ จากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าได้ไปสบายใจได้เลยว่าได้รถเดิมจริงๆนะคะ ดูได้เลย ซูมกันที่หัวน็อตชัดๆเลยค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ รถไม่เคยโดนแกะโดนแงะโดนขันมาก่อนแน่นอนนะคะ ดูฝากระโปรงกันเลยค่ะ ฝากระโปรงก็ยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไม่เคยแกะทำสีมาก่อนแน่นอน สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะคะ ถ้าสติกเกอร์ไม่อยู่แปลว่ารถเคยเปลี่ยนฝากระโปรงมาก่อนนะคะ แต่ตัวนี้สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีการแกะไปทำสีมาก่อนแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้รถที่เพชรยนต์ของเราไปนะคะ สบายใจได้เลยว่าได้รถเดิม แล้วก็รถสวยจริงๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บอกแล้วใช่ไหมคะว่ารถคันนี้สวยเดิมจริงๆนะคะ ใครที่อยากได้รถคันนี้นะคะ บีให้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้น ใช้งบออกรถแค่ 1,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ เป็นรถโตโยต้านะคะ อัลติส 1.6G Duo นะคะ เป็นรถปี 14.15 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 180,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 064-768-6572 นะคะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามหรือสอบถามเส้นทางหรือว่าขอรูปเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์กดแอดไลน์มาหาบีได้เลยนะคะ มาติดต่อบีเพชรยนต์ได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือว่า พ่อค้าแม่ค้าก็ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจรีบจับรีบจองกันเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่ขายดีมากนะคะ เข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ ใครอยากได้รีบจองกันเข้ามาเลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ลูกค้าที่ติดตามชมคลิป YouTube ของบีนะคะ จนจบสำหรับใครนะคะที่อยากดูคลิปใหม่ๆ หรือรอบีลงรีวิวรถใหม่ๆนะคะ กดติดตามช่องบีไว้ได้เลย เดี๋ยวบีลงรถให้ดูทุกวันเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะ หรือว่ามองหารถใช้งานอยู่นะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่ยอดนิยม แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในเพชรยนต์ของเรานะคะ ลูกค้ารีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้บีขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ